ครับในงาหักลงมาพี่น้อง
ค้อนสูงคือกัน
โอ้ยคุณครับผม งามกว่าม่อนที่ผ่านมาอีกครับ โอ้ย ไปคุณครับผม โอ้ย ลงมาพี่น้องเอ้ย เออ นึกว่ามันสูงแล้วครับผม พูดนะครับผมป๊าดเขาถ่ายให้เด้อครับบัด เต็มตาจุ่มบุญแล้วบัดนี้ครับผม
อันนี้สุดสวย
โอ้ยจอด โอ้ยบาน
อ่า อ่า เป็นตาเสบแห้งจ้าป้า
กลุ่มในสามครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศละกะต่างประเทศน้ำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่สิบห้าแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเผลอแป๊บเดียวก็ครึ่งเดือนแล้วเนาะ
แม่นครับผม
จ้าวันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วเด้อจ้าพิกัดวันนี้เข้ามาแซ่
มื้อนี้มา ภูจองครับผมตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมกินฮอดเขาครับผม
หลังจาก หลังจากที่เราพักขาไปแล้วเนาะเมื่อวานเนาะ
แม่นครับผม
วันนี้พาพ่อกิ๊กมาปีนภูปีนเขาอีกคือเก่าจ้ะ ไปตามรุ่นตามช่วงน้ำกันจ้าว่ามื้อนี้สิได้สิมานเฮ็ดหยังแหน่จ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับผม
อ้าว งานแหลกแหกหมาน
ขึ้นมาเราบังเฮ็ดบดเฮ็ดขอนเฮ็ดลมอีกคือเก่าครับผมหลังเขาครับมื้อนี้ครับผม
พอละจ้า งานหน่อยๆหน่อยเนาะ
แม่นครับผมย่างขึ้นมาครับพอเลยครับผม
เป็นเป็นงานซี่หน่อยเนาะ
นี่ครับผม แม่งาซี่ครับเพิ่นหักลงมาครับผม
แต่ว่าสิเป็นรุ่นได้นี่ปลายขาว เป็นรุ่นปลายขาวหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
นะจ๊ะพี่เนาะ รุ่นซุปนะจ๊ะ
ซุปปลายขาวแล้วครับผมเพิ่นก็ออกเลยจักมือสองมือสามมือแล้วครับผม
สามมือแล้ว สามมือสี่มือละ อืม ย่างขึ้นมาก็แมน พอเราจะงานน้อยๆแต่มันก็ออกเนาะ
แม่นครับ
งานสี่นี่คุณภาพจ้ะพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ว่าเท่ากับพอคนสี่คนเดียวเนาะ
เฮ็ดข้าวดินบ่ของนี่สิ
นี่ข้าวดินเอาไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อนเนาะค่ะกลับมาค่อยเบิ่ง
มาเก็บ อันนี้รุ่นเกงหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ถ้าโบราณ
ง่ายๆคือเก่าเด้อครับผม
อันนี้
บ่ทันได้ได้น้ำขอนน้ำ ขอนใหญ่อยู่ครับเดี๋ยวจะงามงาเพิ่น เอาเล่มไปพอได้แกงครับผม
จ้ะ
ตัดลัดขึ้นมาหลังเขาครับผมมาเราเมืองเฮ็ดกอครับผมเพราะว่าเฮ็ด
เป็นยังไงได้ไหมเนี่ย
โอ้ได้อยู่แล้วเมื่อกี้
เป็นยังไงเฝ้าเราจะคล้อง เอ้ย
อืมงามอยู่ครับผมสองดอกคนนั้นจริง สองขา
ติดกันอ๋อ
อีกครับผม ตัดขึ้นมาหลังเขาย้อนว่าเขาค้อนได้กับบท่านเขาเนาะเมื่อกี้เฮ็ดคอน
ก็กัน แม่นจ้ะ
ก็เลยลัดขึ้นมาหลังเขาเนี่ยแหละครับผม
มาหาเห็ดก่อนเนาะ
แม่นครับผม งามๆนะครับผม
สวยๆจ้ะ อืมดอกนี้ก็งามอ่ะ
สุดยอดเลยครับผม
จ้ะ
โอ้ยบานใหญ่งามเลยครับผม
ปาด อืม
เอา
จ้ะ
พอดีไม่คิด
ใช่อ่ะ อืมดอกก็สวย
นี่ก็งาม
จ้ะ ลัดมาหลังเขาว่าแต่สิบ่มีคนหาหน่อย
เปิดออกเบิ้ง แม่นครับผม
หาคือกันจ้ะพี่น้องเห็ดกอก็ได้ แต่ก็ยังเหลืออยู่จ้ะ
ครับผม
เหลือบ่หลายเนาะ ดอกจ้ะ ปาดดอกนี่
คักเนาะ
คัก
<laughs> เอาทางหลังภูหลังเขาก็มีน้ำงาเพิ่นนะครับงาบากครับผม
งามแล้วเนาะ
เพิ่นว่างากระบาก
นั่นงามแล้ว
งามเลยครับผม
เก่งเก่งเก่ง
โอ้
แต่ว่าบ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
ปลายเพิ่นจ้ะ มันค้อนใหญ่ อีกจ้ะ
เล่มเลยครับผมมื้อนี้ รอบเล่ม
จ้ะ อีกจ้ะ
เล่มมอง แล้วหน่อยๆ
พ่อได้ไปแกงละอ่ะ
พอได้เป็นแกงครับผม กับโบแน่หรอกครับเที่ยวฟุก <laughs> โบแน่ครับผมพระท่านได้จบ
มาแน่ได้เนาะ เกมยัง เกมยังบ่จบ <laughs> กำลัง เริ่มต้น อีกจุ่มนึงจ้ะ
สะสมครับสะสม <laughs> เล่มสะสมไปครับผม
เก็บตัวเล็กตัวน้อยได้กับพ่อแกงเองละ
แมน นั่นงามเลยเด้ครับผม
เอาเห็ดเผืองเขาแค้นจ้า
ไอ้แค้นครับผมนี่ดอกงามๆครับผม
ไอแคนไอแคน
พอเฮ็ดคอนเอาเฮ็ดคอนพอเฮ็ดเผิงเอาเฮ็ดเผิงแต่ว่าใส่คนละตาด้วยครับผม
เอาทุกเห็ดจ้ะ
นี่ครับผม นี่กระตาเฮ็ดคอนครับผมมื้อนี้ไม่กิ๊กเอามา สามกระตาครับผมมื้อนี้ สิหมานบ่ครับรุ่นน้ำกันไปครับผม
ปาดดอกนี่ไอ
นี่บานพี่น้องสามขาดอกเดียวพี่น้องเอาพิจารณาดีๆด้วยครับสามขาดอกเดียวนี่
ปาด <laughs>
<laughs> เฮ็ดหยัง
ยิ้มปวด
โอ้สีชมพูครับผมอ้าวดอกแรกของผู้จองครับผม
งามงาม
งามมากครับผม
แบบสวย
อุ้ย งามแฮงเนาะ
จะมีจักดอกเนาะ
<laughs>
โอ้บนอยู่พี่ไอ้
หากหลายเนาะขาเพิ่น
อีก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 
โอ้ยงามแฮงครับผม
อันนี้สุดสวย ว้าววันนี้พอสามดอกแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ สองดอกนี่
แบบงามครับผมโอ
งามคัก้จ้า
ย งามบ่งามซื่อๆเด้อครับแกงแสบพร้อมครับผมเพิ่น
เอ้ย ทั้งสวยทั้งแซ่บเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
อีกจ้ะ
กำลังเป็นตาหักอยู่ครับผมตออ้ออยู่ครับผม
เฮ้ย จ้ะ อืมดอกนี้ก็งามได้เนาะ
งามคือเก่าครับผมเห็นแน่อยู่เนาะมื้อนี้ชมพู่
จ้า
โอ้ยสุดยอดครับผม
อีกจ้ะ
อยู่นี่สามดอกคนเด้อครับผม
เฮ้ย ครอบครัวเพิ่น
ขอบคุณ
นี่ หัวหน้าครอบครัว
โอ้ยังงามอยู่เนาะ
จ้ะ ดอกจ้ะ
สุดยอดงามอีกแล้วครับดอก
เฮ้ย
ขายาวเจินเถินทองเหลืองอุ้ยหุย
สมบูรณ์แบบแห้งหน่อยเนาะมาตรฐานแห้งดอก
แมนแมนครับ สวยสดงดงามอีกแล้วครับผม
เฮ้ย เนาะมันนี่คือ
<laughs>
หมานชมพูแน่อยู่เนาะไอ้เนาะ
แมนครับผม
โอ้ยดอกมันหล่นเดียวกันเลยเนาะไอ้เนาะ
แมนครับผม คือกันให้กับดอกหัน
จ้ะ <laughs> เพิ่นเหลือมาอีกบ่มีแต่ดอกเป็นตาหักแต่
แมนพอฝนตกค่ำมื้อนั้น
โอ้ยเนาะ
ดินซุ่มขึ้นอีกครับผม
ปาดดอกนี่
สวยงามอีกแล้วครับผม โอ้ย
<laughs>
เอาครับผมบาดนี้
โอ้
น้องดำเด้อครับบาดนี้
นี่จะเป็นตาหัก
เสร็จแล้ว
ไปเบิ้ง
อุ้ยเนี่ยมันไงครับปึ๊บ
นี่ นี่
ปึ๊บ
นี่
ปึ๊บพ่นทุกพ่นก็มีอีกไม่กี่
ผลอยู่ผลไม่กี่กัน
อุ้ยเอาเอาทีก่อน
เฮ้ย ปาดก็เป็นตาแสะ <laughs> บอกคัก
อวบเนาะ อืมอวบอยู่กลัวอยู่ป่าลาง
โอ้ยมาบ้านอยู่ป่าลางไม่แต่ขาใจจ่อย
แม่นเดี๋ยวมาล้างเขานี่งามครับผม
จ้ะ พี่ดอกนะ
อวบนั่นแกงแสบขนาดนี้ครับผม
แม่นแต่
ยำกึดกึดกึดอุ้ยสุดยอดครับผม
เขาเอิ้นว่าเฮ็ดเผิงแต่ไก่เนาะบางคนเนาะ
แม่นครับผม
โตจ้า
กับลังเนาะ
จ้ะ บ้านเห็นแต่เผิงแดงข้ามเนาะ
แม่น
ปาด เป็นตาเสบแห้งจ้าป้าด้
กลุ่มที่สามครับผม เอ ย
เฮ้ย อวบแห้งไอ้ อวบสุดๆอวบสุดๆจ้ะ
สุดยอดเนาะ มีสองในดอกเดียว
อีกจ้ะ สองแล้วเนาะไอ้
อุ้ยเพิ่นติดกันอีกได้นี่เมื่อกี้
แม่นจ้ะ
สองขาในดอกเดียวอีกแล้วครับนี่ พี่หน้าอีกครับผม
อีกจ้ะเอาคนนี้คือพร้อมแท้
<laughs> เพิ่นอยู่โพนที่ละแม่กิ๊กเอ้าแต่ว่าดอกนี้ก็มุกอยู่เด้ล่ะแม่กิ๊ก
เอานี่
นี่
อวบอยู่เนาะ
แต่ว่ามีแมงแคะแน่ครับนิดนึง
จ้ะ อันนี้เป็นจังได อึ๊บ
แข็งเกเรคือเก่าแม่กิ๊ก
นั่นบ่
แม่น
ปวกกินเสาเนาะ
บ่กินเสาแน่
ปาดปวกนี่
กินบ่เลิกปานใดดอกเนาะ
มาแสบแถบปวกนี่ <laughs> บ่เลิกเบิดเสาเลย
<laughs> มอคอแดงแม่กิ๊ก ดอกแบบงามเลยครับ
ปาด เอ้ยโอ้ยขา
งามคักเนาะ
งามคักอาย
แม่น เห็ดกอเลยต้องห่มเดียวกันเนาะ
จ้ะ
นั่น
ดอกจ้ะ
น้องดำอีกครับผม
จ้ะ ดอกนึงจ้ะ
อวบอีกแล้วครับผม
จ้ะ ตามกันละจ้ะ ตามเกาะ
<laughs>
ขอโทษค่ะ เปาะหนึ่งจ้ะ อีกจ้ะ
อวบครับ โอ
เฮ้ย
้ยบานงามตัวครับ
จ้ะ อีกจ้ะ ว่ามันบ่แม่นปาด ขาเพิ่นไปตาหางแห้ง
ดอกนี่
<laughs> เอ้ย สองตัวเนี่ย
สองเฮียงกัน กำลังพอดีเลยครับผม
นี่จ้ะ
บานนี้สิพาลงมาหารอเบิ่งเฮ็ดบดเฮ็ดขอนอีกเด้อครับขาลงมาครับผม สิมาแถวใจหน้าผานี่แหละครับผม เมื่อกี้จัดระเบียบเฮ็ดก่อนครับผมนี่พอแล้วล่ะครับอยู่งาเพิ่นอีกคือเก่าแล้วครับผม แต่ก็สิเลาะลงไปเรื่อยๆครับผม อู้ยเนาะคือ
ขาว
ไปขาว
นี่
งาสี่ครับผม ก็สิลงไปพักข้างล่าง พักหน้าผาลงไปพุ่นแล้วครับผม
เลาะกลับเนาะ
ลอกกลับครับผม เฮ็ด ก่อเฮ็ด เพิ่งก็ได้หลายแน่เติบอยู่ดอกครับผม
เต็มตา
พุ่นครับผม เอาไปห้าวัน ลงไป สู่อีกเบื้องอุ้ยไม่ยิกอุ้ยพุ่นบักหลายนี่ อยู่ในขอนนั่นมีไผเอา ไปลงไปเอา นี่ครับขอนที่แนมลงมาเห็นครับผมเปิดเบิ่งไงพี่น้อง
ป๊าด ป๊าดพี่น้องเหลือเสย
พี่พี่พี่ครับผมพี่ เอ้ยพี่
เขาบ่ได้มา
โอ้ยเหลือหลายข้างหลังก็มีอีกครับผม
เขาบ่ได้มาสองหมื่นว่ะ
โอ้ย มึงเก็บเบิ่งกัน คุณครับผม พอดีแกงเลยครับผม เอาเก็บครับผมเริ่มเก็บเลยครับผม
ป๊าด
โอ้ย
ปลายขาว
ปลายขาวด้วยครับผม แกงใดซุปใดคือเก่าครับผม
ที่จะเอาใส่กระต่ายใหญ่เลยได้จ้ะพี่น้อง
แมนครับผม
คิดว่าเฮ็ดบ่มีเมื่อกี้กระต่าย หลายแท้ พอแล้วเนาะพอแบบ ขอนแบบ
อืม
หลายนะนะพี่น้องมันเสาเล่มมีแต่หมองละ
กำเนาะ
เล่มน้ำงาเพิ่นเนาะ
แต่ว่าก็อาจจะได้ทำบ่ได้ดีปานใดครับเพิ่นสั้นนะครับผม
เล็กๆน้อยๆ สถานที่บ่เหมาะสมเนาะ
แม่นครับผม พุ่นแล้วครับผม
ไต่คอนก็มีได้จ้ะพี่น้อง
สิได้เอาเทละช็อตไปให้เบิ่งแล้วครับผม <laughs> ย่านยืนบ่อยู่
ผู้เย็นเพราะอยู่หน้าผาหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
นี่บ่ ตัวเนี้ยบ่ค่อยเห็นได้หวานเพราะว่าอยู่คนละฝั่ง
แม่น
แต่กระดอกงามอยู่
เอาเทิงๆนี่ก่อน ค่อยขามมาฟังสิ เอาฟังให้มีกี่ให้เบิดก่อน ค่อยมาเอาทางพี่
อืมบ่
แม่น
ปองอ้าย
ได้
ได้เห็นบ่
แบบงาม
เห็นมันบ่
เห็นอยู่จ้ะ
โอเคจ้ะ
โอ้ทรมานเติบอยู่
<laughs> เนี่ยอย่าหัวซักมาพี่เด้อ รับบ่ได้ได้หัวซักมา
<laughs>
แบนแต่เตียได้ไม่กิ๊กนี่ ตาใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องใส่
นี่ดอกนึง
นี่บ่
จ้าเอาไปให้หมด โอ้ทั้งหลุมมันก็มีอีกครับผม
มองก็มองมันเพิ่นเล่นขนาดเนาะอ้ายเนาะ
มองหมูเล่นพี่น้องเอ้ย
อันตรายขนาดไม่กิ๊กโอแป้งขนาดจักสิอยู่บ่อยู่
อ้าว อีกช็อตหนึ่งมาฟังพี่ปัน
จ้ะ ไปเอาฟังอ้าย
ต่อไปครับไต่ค้อน <laughs>
มาเด้อจ้ะเก็บเห็ดนะแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กเด้อจ้ะ
ไปเลยครับผม
ยาวเยอะยาวเลยค่ะยาวเลย บ่แม่กิ๊กว่าแล้ว เกมยังบ่ทันได้จบอ่ะอย่าเพิ่ง
<laughs> เอาตามาสามตานี่ว่าสิบ่ได้ใส่ครับผม
<laughs> เกมยังไม่จบ
ขอจบเสือครับพี่น้อง
อย่าเพิ่งนะ
คอยตอดไปด้วยครับผม
อย่าเพิ่งตัดสิน ไต่ค้อนเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
ก็ลำบากในการถ่ายแน่จ้ะพี่น้องจะเห็นบ่ชัดปานใดเพราะเพิ่นอยู่ใต้ค้อน นี่จ้ะ เฮ้ยงามๆ จ้ะ โอ้ยดอกใหญ่หลายเนาะ
เดี๋ยวไปกันนะพี่กิ๊ก
อ้าวโอเค นี่จ้ะ
นี่แต่ดอกงามๆครับผม โมเมนหลังเขียวด้วยครับปลายขาวแกงไหลซุปใดครับผม
แม่จ้ะ
แกงกระยำแบบแสบๆครับผม มันเป็นสันเลยเลยครับผม
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ได้
อืม
ติดดินเลย
ไต่ค้อนครับ
คำขาเพิ่นก่อนพี่น้อง เอ๋อเนี่ยบ่เห็นขาเพิ่นจ้ะ คำเอา ต้องไปฟังพุ่นหรือเปล่าอะ
อืม แม่นเลย เอาดอกนึงก็ค่อยไปฟังหน่อย อ่ะเอาฟังก่อน
เบิดแล้วบ่ เคเบิดแล้วเนาะ
ยังอยู่
ยังบ่แนมบ่เห็น
หังค่อยเอาอีกเทื่อนึง นี่ครับผม
ต้องถามไปพุ่น
มันเป็นขอนแช่นนะครับขอนซี่ครับผม
ขอนซี่เพิ่นสิออกอลังการ
ขอนซี่ ดอกนาดีสำเร็จครับผม
จ้ะ
พุ่นอีกครับ
นี่บ่เอาตัวนี้เลยเนาะ
แม่นเอาตัวนี้ก่อน ตาหน่อยก็มีมาแหน่เด้อครับเห็ด
แต่ว่าบ่ได้เก็บใส่เพราะว่าคิดว่าเพิ่นสิถ้าใส่ต้องเหลือแน่นอนเนาะ
แม่นครับผม
เลยใส่ตาใหญ่เลยนะจ๊ะ โอ้
ความงาม
งามมากนะ นี่แต่ขนาดตาใหญ่ยังเคือง
เนาะดอกพอดีเนาะ
แม่นจ้ะ
เออสุดยอดเลยครับ
เอาเลยเด้อ
เอาเรื่องนี้ อ้าวเอาฟังพี่น้องแบบนี้เนาะ
จ้ะ ต่อจ้ะ
ต่อยครับผม อุ้ย นึกว่าจะบ่เหลือเนาะ
มันบ่ถนัดปานใดเพราะว่าเพิ่นเป็นสัตว์แล้วเราก็บ่เห็นขาเนาะ
แม่นครับผม
เราก็ได้ค้ำๆเอานั่นนะจ๊ะค้ำขา สิดึงบ่ได้ไหวคือ เทิงคอนปานใดจ้ะพี่น้อง หมดแล้วจ้า
หมดแล้วครับขอนนี่ ทาลุ้นขอนใหม่อีกครับผมโอ้ยไกลเครื่องตาแล้วครับเนาะ
จ้ะ ป๊าดพี่น้อง
บ่ได้ลงมาพี่น้องเอ้ย
คิดว่าเพิ่นผูแหละเนาะ
พูด นึกว่าเพิ่นผูแล้วครับผม
คอน
พูดนะครับผมป๊าดเขาทาให้เด้อครับบัน
คอนนี่กำลังมา
เต็มตาจุ่มบุ่มแล้วบันหลังเขียวบ่เมื่อกี้
โอ้ บ่ไปขาวไปขาวอ่ะ
ปลายขาวปลายขาวครับผม โอ้ดีครับผม
ไปขาว
เอาสิเก็บแล้วครับบัดนี้
อืมเป็นกอเลย ปาด
ปลายขาวครับผมแกงใดซุปใดคือเก่าครับผม
อ่ะ
อ่ามีแต่รุ่นนี่แหละครับผมบ่ได้ลงมา นึกว่าเพิ่น
เมื่อวานเฮาบ่ได้มา
แม่นครับผม
เมื่อวานบ่ได้มาแต่ว่าเมื่อก่อนก็มาบ่ฮอดที่ดอกเนาะ
แม่นเมื่อก่อนมาหาน่ะก็บ่ได้มาครับผมบ่ได้ลงมาเบิ่ง
ลงมาบ่ฮอด
เพิ่นอยู่ใต้หน้าพัก
ไกล
ไกลครับผม มื้อนี้ก็เลยตัดสินใจลงมาครับผม
พวกกี้ย่านกะตาบ่มีแนวใส่
<laughs> เป็นจังไดครับบ้านพุ่นนะ เฮ้ย กำลังพอดีสุดแสบๆครับผม แกงกระไดครับผม นึกว่าเพิ่นผูไปเลยได้ขอนี่เนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะ
เพิ่นกลายไปทางหน้าผานะครับผม
ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
อืม ไม่คิดเอาในได้แปรนี่ ยามเพิ่นอึดเท่าไว้กินก็ได้
เก็บออกเนาะพี่น้อง
แม่นครับผม
เอาเก็บออกสีรอบหน้าพวกก็ออกอีกเด้อพี่น้อง
แม่นยังบ่ทันเบิดรอบนี้เด้อครับเพราะว่าน้ำหมอกบ่ทันมาอยู่ครับผม
มันยังน้อยหน่อยตับ
ต้องใช้น้ำมันพายเหี่ยอีกแล้วล่ะครับผม
น้ำมันพาย
เอาแห้งครับผม
เอาแห้งอีหลีมาเนี่ยจ้ะพี่น้อง
พุ่นนะครับผมโอ้ เหลืองามๆอ้าวเดี๋ยวหยัดตาเด้อครับตาใหญ่ครับผมตาใหญ่สุดเด้อครับนี่เอามาสามตามาเนี่ย เอายังเหลือตาหน่อยอยู่หรอกครับ
ไป
เป็นไงพี่น้องบ้าน
น้ำโต
นี่ต่อครับผม โอ้ย มีแต่รุ่นเดียวกันปลายขาวครับผม
รุ่นเดียวกัน
ปลายขาวงามเลยครับผม โอ้งามแฮงครับผม
ซุป แกงก็จะแข็ง ซุปจ้ะพี่น้อง
ซุปพอดีเนาะ
แม่นซุปอ่อน
ซุปอ่อน
จ้ะ
เป็นไงครับ
งามจ้ะ
ย่างอีกด้วยครับทั้งขางอีกตัวตนเพิ่นบัดนี่
อืมต่อจ้ะพี่น้องในคน เฮ็ด
รุ่นเดียวกันเบิดครับผม
ในกระตาหน่อยไม่คิดเอาใส่ถุงไว้แล้วได้อจ้ะ
นี่ครับผม
อุ้ยดอกใหญ่ฮะ
มันมีแต่ดอกอุ้ยสุบ
หูต่าง
สุบบ่หลายดอกก็อิ่มนะครับนี่
เนี่ย
บ่แม่นกระด่างเด้อครับผม ปลายขาวครับผม แล้วก็บ่แม่นหลังเขียว
โอ้ดอก
แต่ที่เขียวก็เขียวนิดๆ แบบนี้ครับผม อุ้ยแต่ว่า ดอกยังไงครับผม โอ้แต่ว่าเอาเสียเหลือเกินครับผม
มันพายตับตับ
<laughs>
พอกิบ น้ำมันพายพอกิบกันหน่อยไม่กิบกันหน่อย เก็บเห็ดอันก็ต้องใส่แรงด้วยพี่น้อง
ตาหน่อยก็เต็มเลยครับผม
แรงเยอะ
เห็ดดอกไงแต่ว่าแค่นี้แต่คมได้ครับผม
คมได้คมได้
เพราะว่าเห็ดนี่เป็นคมได้ไม่มีปัญหาครับผม
คมจน ปวดหดกดดอกไงที่เสือ
ไป โอ
ป๊าด้
ย มึงไงครับ โมเมนต์ในต้นในขอนนะครับในงาหักลงมาพี่น้องมึงไง
ขอนบินคือกันเลยนี่อ่ะ
โอ้ยผลครับผม
เอ้ย
งามกว่าม่อนที่ผ่านมาอีกครับผม
ดอกไง
พูดผล ไปผลครับผม โอ้ย
ถุงเฮาแล้วบัดนี้สิได้ออกง่าย
ใส่ใส่ถุงแล้วป่ะ
สตาร์ท เอ้ย
เอ้ยให้เบิ่งทองเพิ่นยังไม่กี่
หลังหลัง
เปิดพื้พื้พื้เออหลังหลังเขาเอิ้นบ่
หลัง
เออนั่นเลยครับงามๆครับผม สุดยอดดีๆครับผม
เออขอนยังเปียกหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ขอนยังเปียกมันจะ อัน
นี่เอาดอกนี้นะไม่กิ๊ก
นี่บ่
จะเอาให้หมด
อนุญาตนั่ง
กระตาเอาของคอเลยดิ
ของคอตัว
ไม่กิ๊ก
ได้เก็บสอง
จะเก็บสองมือซอยกันเนาะ
แม่นนะหยัด
หยัดเป็นหยัดครับผมบาด
สิได้ใส่ถุง
ที่ไม่กี้ก็ฟังในเพลงเบิดนี่
สิได้ใส่ถุงนิดหน่อยเนาะ
นี่ครับผมให้เพิ่นเตรียมตาหน่อยก่อนค่อย
เต็มเลย
เต็มแล้วบ่
เต็ม จ้ะ เต็มเลยจ้า
ไปกันไปอีกครับผม
โอ้ยขอนในมา
หน่อย
มาตรฐานเนาะ
มาทานเอง
แต่ว่าขอนเปียกแห้งพี่น้อง อืมเวลาเฮาดึงเพิ่นสิ เปลือกใหม่ขึ้นมานำเพราะว่าขอนเปียกหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ป๊าด เอาเบิดจ้ะ
สุดยอด
หล่นจนเหีย
เห็นละ นี่ครับผมโอ้จนเหียบานนี่สิได้เอาถุงมาใส่นะครับผมหรือใส่ถุงผ้าก็ได้ครับผมตาหนึ่งก็เต็มอันนี้ครับผม
เต็มเบิดสุดตา
เฮ็ดกอก็เต็ม
สามตา
สรุปตังรวมมันเบิ่งแล้วไม่อีก
นี่ดิ
เต็มครับผม โอ้ยมันหมานครับผม ใส่ถุงผ้านี่แหละครับนี่ที่ใส่ถุงผ้านี่เด้อครับผมบัด ไปต่ออีกครับผม เอาครับผมมาเบิ่งผลงานกันเลยครับผม ยอดได้ยอดมันมานี่ครับผม โอ้ยหาเห็ดจนบ่ายสองครับผมบ่ายสองก็กว่าแล้วครับผม
ดูสิบ่ายสามพอแห้งแล้ว
บ่ายสามบ่
แม่
อืมไปเบิ่งนาฬิกา บ่มีเวลาเป็นของเจ้าของตัวนี้
โอ้ย แบบเมื่อยพี่น้องปีนภูเขาปีนขึ้นปีนลงเอากระตาน้ำพอกิ๊กมาที่ล่ะ
นี่กระตาหนึ่งเด้อครับผมพายซอยกันครับผม นี่ครับผมโอ้ยมื้อนี้ ขึ้นมาสองคน แบบเมื่อยครับผมปีนขึ้นปีนลงภูเขาครับผม
ที่ถุงไผ่ก็มีด้วย
ถุงพายก็มีอีกครับผม สุดยอดครับมื้อนี้
จ้า
เอาเบิ่งรอดได้รอดมันกันเลยครับผม
นี่ ตอนแรกเขาว่ามันสิบ่ได้เนาะเฮ็ดขอนเนาะ
แม่นครับผม
เขาขอนได้กับแปนเขาขอนได้กับแปนพี่น้องก็เลยพากัน ขึ้นหลังภูหาเฮ็ดแดงกอจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผม
เฮ็ดแดงกอก็มีคนหาก่อนอีกคือเก่าเนาะแต่ว่าก็ได้อยู่จ้ะ ได้เฮ็ดแดงกอแล้วก็ได้เฮ็ดเพิงดำแล้วก็ได้เฮ็ดเพิงชมพูเด้อจ้ะมานี่เพิงชมพูนี่ได้หลายดอกเติบกว่าทุกรอบอยู่เนาะ
แม่นครับผม
เพิงดำก็มีแน่จ้ะมีแต่ดอกอ้วนๆตะปุตะปิอยู่ค่ะกำลังออกใหม่จ้ะ ถือว่าหมานจ้ะอันนี้ในกระตาเนี่ยก็มีแต่เฮ็ดสามชนิดเด้อจ้ะ กอแดงแล้วก็ผึ่งชมพูแล้วก็ผึ่งดำเนาะ
แม่นครับผม
พวกเฮ็ดบดขอนเฮ็ดล่มนี่ก็กระตาใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องใบนี่ แต่ส่วนมากก็จะรุ่นปลายขาวเนาะ
แม่นครับผม
รุ่นอ่อนๆ บ่หลายจ้ะพี่น้อง ขอนละบ่กี่ดอกเมื่อกี้เก็บบางเทื่อบ่ได้บ่ได้ทายก็มีจ้ะ รุ่นน้อยรุ่นแกงแต่ว่าบ่หลายจ้ะรุ่นแกง รุ่นแกงอ่อนแกงหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง
นี่อีกครับผม
หลายสุดๆก็แม่นรุ่นนี่นะคะ รุ่นใหญ่ๆจ้ะดอกใหญ่
แกงได้ซุปได้ครับผม
ๆผลงานมันนี้ถือว่าหมานสุดยอดเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
หมานอลังการหมานเทิงเฮ็ดหมานเทิงเฮ็ดขอนหมานเทิงเฮ็ดผึ่งจ้ะพี่น้อง สุดยอดเลยจ้า จ้าผลงานมื้อนี้เป็นคลิปของวันที่สิบห้าเนาะจ้ะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะ ขอฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้บอกกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม